สวัสดีครับ อยู่กับผมแอดมินต้นครับ วันนี้พาอัปเดตนะครับผลงานที่ตั้งโชว์อยู่ตรงนี้ทั้งหมด สาม ชุดด้วยกันนะครับ จะมีเป็นรุ่นดึงลอนหลังตัดนะครับนะฮะขนาด หก ฟุต แล้วก็รุ่นเอ่อ พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด เป็นขนาด ห้า ฟุต สั่งทำพิเศษฐานแบบบล็อกขวาง แล้วก็รุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับนะฮะเป็นไซส์ขนาด หก ฟุตนะครับพร้อมด้วยชุดโต๊ะข้างหัวเตียงครับเดี๋ยวผมพาดูรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ตัวแรกก่อนเลยนะครับคุณลูกค้าเลือกวัสดุหุ้มเป็นงานหนังครับนะฮะป้องกันน้ำนะครับทำความสะอาดได้ง่ายเลือกลิ้นชักเอาไว้ปลายเท้า สอง ใบแบบนี้ครับนะฮะตรงหัวเตียงนะครับคุณลูกค้าเพิ่มออปชันนะครับเป็นมือจับแบบสแตนเลสสีดำนะครับทั้งชุดเลยครับตรงนี้ฮะนี่ฮะทั้งซ้ายและขวาแบบนี้ หัวเตียงตรงนี้มีออปชันนะครับสวิตช์ปิดเปิดไฟได้เต้ารับไฟเอาไว้สำหรับเสียบที่ชาร์จแบตมือถือหากใครไม่ต้องการเต้ารับไฟตรงนี้ตัดออกได้นะครับเหลือแค่สวิตช์ปิดเปิดไฟอย่างเดียวก็ได้นี่ฮะ วัสดุงานหนังครับป้องกันน้ำป้องกันไรฝุ่นทำความสะอาดได้ง่ายครับออปชันนะครับมีลูกลิ้นชักแบบนี้ครับนี่ฮะ แผ่นชั้นวางของนะครับดึงออกมาได้แบบนี้ครับ ช่องเก็บของด้านในครับเมื่อคุณลูกค้าเนี่ยเก็บของด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นชั้นตรงนี้ใส่เข้าไปครับ นะฮะแล้วนำลูกลิ้นชักตรงนี้ครับปิดเข้าไปหนึ่งชั้นครับ นี่ฮะเพิ่มออปชันปกติจะไม่ใช่แบบนี้นะครับปกติจะเป็นแบบนี้ฮะ นี่แต่คุณลูกค้าสั่งพิเศษเพิ่มเป็นแบบนี้ได้นะครับโอเคมีชุดโต๊ะข้างหัวเตียงได้ด้วยครับนี่ฮะแบบนี้ นะครับภายใน ลูกลิ้นชักต่างๆนะครับหาก สั่งผลิตเป็นเซตเดียวกันเนี่ยผมจะให้เป็นสีเดียวกันทั้งชุดแบบนี้เลยภายในลูกลิ้นชักไม้พื้นฐานรองที่นอนต่างๆเป็นสีเดียวกันเลยครับโอเคเดี๋ยวมาดูชุดที่สองครับนะฮะตรงนี้เรียกว่ารุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับคุณลูกค้าเนี่ยสั่งมาเป็นขนาด ห้า ฟุต แล้วก็สั่งฐานแบบใหม่ก็คือเป็นฐานแนวบล็อกขวางนะครับจะไม่ใช่ต่อปลายเท้าแบบนี้ปกติของเราจะต่อด้านปลายแบบนี้เห็นไหมครับแต่ลูกค้า ท่านนี้สั่งพิเศษก็คือไม่ต้องการต่อปลายเท้าให้มาต่อด้านข้างแบบนี้ครับ นี่ฮะ โอเคครับอันนี้ก็คือสามารถสั่งได้นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ขนาด ห้า ฟุตเลือกลิ้นชักเวลานอนอยู่ปลายเท้าสองใบหัวเตียงมีโต๊ะข้างหัวเตียงแบบนี้เลือกมือจับเอ่อ เอ่อวินเทจแบบเดียวกันกับมือจับหัวเตียงครับที่โต๊ะข้างหัวเตียงตรงนี้ครับ นี่ฮะ สีเดียวกันทั้งชุดนะครับ ตัวนี้จะมีออปชันนะครับนะฮะสวิตช์ไปเปิดไฟได้เต้ารับไฟสวิตช์ควบคุมไฟเอ่อมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้แบบนี้ครับตัวนี้เป็นสีทองนะครับ วัสดุหุ้มเนี่ยเป็นงานหนังกันน้ำป้องกันไรฝุ่นเหมือนกันครับนะฮะเป็นไซส์ขนาด ห้า ฟุตครับนี่ฮะลูกลิ้นชักสามารถถอดออกมาได้แบบนี้ครับ แผ่นชั้นวางของช่องเก็บของครับวิธีเปิดนะครับเอามือเราตรงนี้ดึงขึ้นมาครับ นี่ฮะ เจอช่องเก็บของภายในตรงนี้ครับนี่ครับเมื่อคุณลูกค้าเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนำแผ่นชั้นตรงนี้ปิดเข้าไปครับ แบบนี้เลยครับ ลูกลิ้นชักครับปิดเข้าไปอีกหนึ่งชั้นครับ นี่ครับออปชันแบบนี้มีให้ทั้งด้านซ้ายและด้านขวาเลยครับนะฮะ นี่ครับหากใครต้องการฐานบล็อกขวางก็สามารถสั่งได้นะครับจะเป็นแบบนี้ครับหากมาตรฐานปกติจะต่อปลายเท้าแบบนี้ครับ นี่ฮะเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งรุ่นครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นดึงลอนหลังตัดคุณลูกค้าเนี่ยเรียกวัสดุหุ้มเป็นงานหนัง เอส ยู นะครับนะฮะหนังลายแพรไหม เอส ยู เดี๋ยวผมพาไปดูครับรุ่นนี้เรียกว่ารุ่นดึงลอนหลังตัดนะครับแบบนี้ครับหลังจะตัดตรงแนบกำแพงนะครับนี่ฮะวัสดุผิวของงานหนังนี่ครับ เอส ยู สวยงามมากครับนะฮะเป็นงานหนังลายแพรไหมที่มีเส้นตรงๆดูแล้วสวยงามนะครับหนังตัวนี้ เอ่อออกสีครีมครีมนะครับน้ำตาลออกครีมครีมครับแบบนี้ครับเป็นลอนๆแบบนี้ครับใครที่ชอบงานหนังนะครับสามารถเลือกสีเลือกวัสดุหุ้มได้ทุกสีนะครับหากใครที่ชอบงานผ้าก็สามารถแจ้งแอดมินได้ตอนนี้เรา เอ่อรับผลิตนะครับทุกขนาดทุกรุ่นนะครับสนใจรุ่นไหนภายในเพจของเราก็ copy รูปภาพนะครับส่งให้แอดมินดูได้เลยและแอดมินจะทยอยตอบกลับไปนะครับนะฮะวันนี้ฝากผลงานเตียงนอนรุ่น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ด้วยนะครับแล้วก็ตรงกลางนี้เป็น พี ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด ขนาด ห้า ฟุตแล้วก็รุ่นดึงลอนหลังตัดทั้งสามชุดเอาไว้ด้วยครับขอบคุณครับ